Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ มาพบกับครูบีในรูปแบบใหม่เนาะ วันนี้ครูบีจะมาสาธิตเกี่ยวกับภาระงานที่เราจะต้องทำในวันนี้นะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะต้องอาพูดโดยการอัดคลิปนะคะ แล้วก็พูดข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองทั้งหมดตั้งแต่ที่เริ่มเรียนมาตั้งแต่การแนะนำตัวเลยนะคะเดี๋ยวครูบีจะสาธิตให้ดูเนาะว่าเราจะต้องพูดอย่างไรนะคะ สมมุติว่าครูบีคือจิมมี่เนาะอ่ะ Hi, my name's Jimmy. I am ten years old. I live in Pathum Thani. I live with my mom, my dad, my two sisters, and my brother. I study at Wat Khum Kaew School. I am in primary five. My homeroom teacher is Miss Pavina. My best friend is Diana. I love to go to school to meet my friends. But now we are during the epidemic COVID nineteen, so I can't go to school. Thank you. อ่าแบบนี้นะคะ ให้เราอ่าพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำเนาะ ก็คือให้ให้ครูเนี่ยได้รู้ว่า อ๋อ ออกเสียงคำนี้ถูกไหม ออกเสียงคำนี้ได้หรือเปล่า ตรงตามที่ครูบีสอนหรือเปล่านะคะ เราไม่ต้องรีบเนาะ ก็คือไปตามธรรมชาติของเรานั่นเองนะคะ แค่นี้เองง่ายๆ ไม่ต้องกลัวว่าคลิปที่ออกมาจะไม่ perfect นะอ่าไม่ต้อง worry เลยนะคะ don't worry นะอ่ะให้เด็กๆตั้งใจทำตามธรรมชาติของเราเนาะ ครูจะได้รู้จะได้เพิ่มเติมได้ว่า อ๋อ เรายังไม่ได้ตรงนี้นะ ครูเพิ่มเติมให้อ่ะเราพูดผิดตรงนี้ เราพูดได้ดีตรงนี้ ครูจะได้อ่าชื่นชมได้ โอเคนะคะอ่ะวันนี้พอแค่นี้นะคะ ส่งคลิปกันมาเยอะๆนะ ครูบีรออยู่นะคะ Thank you everyone. See you next time. Bye bye.